สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ วันนี้นะหนึ่งพามาชมคลิปนี้กันนะครับผมคือตามคอกนี้มานานมาก คือปกติจะใช้สีเหลือง สีขาว สีแดงนะครับ เพราะว่าเตรียมเหยื่อไปแค่นั้น ตียังไงก็กัดไม่โดนมั่ง กัดไม่ถูกมั่ง วันนี้นะหนึ่งก็เลยหาเหยื่อที่ว่า เหยื่อพังๆอยู่ในกล่องครับ ตัวนี้มันปากฉีกเลยครับ ก็เลยเอาเบ็ดมาเกี่ยวข้างเหยื่อเอา ไม่ไม่ได้เกี่ยวใต้ท้องนะครับ คือเกี่ยวข้างเพราะว่าเกี่ยวใต้ท้องไม่ได้แล้ว เพราะว่าเหยื่อมันพังปากมันฉีกไปแล้ว ก็เลยลองเอามาตีดู เนี่ยฮะจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ กัดเบาๆไม้เดียวสีเหยื่อเนี่ยมีผลต่อการกัดของปลามากเลยนะครับผม
กัดเบาๆ กัดเบาๆกัดเบาๆคู่วัดเบาๆ หาที่ซุกโอ้ใหญ่ใหญ่ น่าจะเป็นตัวแม่ครับตัวผู้ใหญ่กว่านี้หน่อย โอ้สามโลเองครับตัวนี้ สักครู่นะครับ ถ้าโดนตัวผู้นี่ได้เรื่องกว่านี้ครับผม อุ้ยเบ็ด ใช้มาหลายสีครับไม่กัด เลยเอาลิกดิก ตัวสีดำนะครับตัวนี้ เอาลิกดิกตัวสีดำแล้วก็เกาะข้างเอาเกาะเบ็ดเกาะข้างเอา สักครู่ครับ อืม นี่ครับผม เป็นเหยื่อลิกดิกสีดำนะครับผมพอดีขาขาดไปข้างนึงเลย โอเคครับเดี๋ยวปลดสักครู่นะครับผม นี่ครับผมเป็นลิกดิกสีดำนะครับตัวนี้ สองโลครับไม่น่าจะถึงสามโลครับฝากด้วยครับเหยื่อยางลิกดิกงานชะโดนะครับผม เอาเรื่องเดี๋ยวตามดูอีกครับตามคู่มัน ตัวคู่มันที่ว่ามันกัดผมเมื่อวันก่อนตัวใหญ่ครับอันนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล็กอยู่